ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจัดงานของดีเมืองนราครั้งที่ 45 ประจำปี 2565 ที่บริเวณซุ้มนิทรรศการเกษตรจังหวัดนราธิวาส ภายในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา หรือสวนร.5 ถนนศูนย์ราชการ เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานไปยังทุกภาคส่วน ให้ได้รับทราบอย่างแพร่หลาย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 กันยายน 2565 ที่สวนร.5 อำเภอเมืองนราธิวาส เพื่อเผยแพร่กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรม การท่องเที่ยว การศึกษา และศาสนาของจังหวัดนราธิวาส และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดนราธิวาส ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่า การจัดงานของดีเมืองนรา ถือเป็นงานประเพณีที่จังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นทุกปีสืบทอดกันมาตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมา เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดภาคใต้ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับแรม ณ ตำหนักทักษิณราชนิเวศ เพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และเยี่ยมเยียนราษฎร ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ดังนั้นเพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ จึงได้ร่วมกันจัดงานของดีเมืองนรา โดยปีนี้นับเป็นปีที่ 45 ของการจัดงาน ภายในงานประกอบด้วย 1 กองงานวันลองกอง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรนิทรรศการ และพระราชทานรางวัลต่างๆ 2 กองงานประชันเสียงนกเขาชวาชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 38 3 กองงานกระจูดและศิลปาชีพ 4 กองงานแข่งขันเรือกอและเรือยอกองและเรือคชสีห์ชิงถ้วยพระราชทานหน้าพระที่นั่งครั้งที่ 44 แห่งเดียวในประเทศไทย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบถ้วยพระราชทานแก่ทีมเรือที่ชนะเลิศ ทั้งนี้ในส่วนของพิธีเปิดงานจะมีขึ้นในวันที่ 17 กันยายนนี้ ซึ่งจะมีริ้วขบวนแห่ทางบก รับชมขบวนม้า และขบวนช้าง 21 เชือก จาก 13 อำเภอในพื้นที่ พร้อมรับชมของดีแต่ละอำเภอและวัฒนธรรม โดยเริ่มเดินขบวนจากสนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาส สิ้นสุดที่สวน ร.5 พร้อมนี้ สวท.นราธิวาสจะถ่ายทอดเสียงในพิธีเปิดด้วย ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท.นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร